สวัสดีครับผม คลิปนี้จะมาอัปเดตนะครับ ต้นกล้าซิริโคเต้นะครับผม ที่อายุครบหนึ่งเดือนนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ชมกันนะครับผม นี่ครับ ได้ทั้งหมด สิบแปด ต้นนะครับ จากเมล็ดที่เพาะไปนี่ ยี่สิบสอง เมล็ดนะครับ ก็ถือว่างอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อันนี้นี่ที่หมักในดินพีทมอสนะครับ เขาทยอยงอกออกมาครับผม ทยอยงอก ทีละ สองสาม ต้นนะครับ ก็จิ้มใส่ถุงมานะครับ ส่วนที่ผมเอาเมล็ดทดลองปลูกใน ในถุงดำเลยนี่ งอกอยู่สองต้นนะครับ ได้มาสองแล้วก็ที่เหลือก็เป็นจากพีทมอสหมดเลย ก็ใช้เวลาในการเพาะนี้ เดือนหนึ่งพอดีนะครับ ที่ว่าจิ้มออกจากกระบะที่หมักพีทมอสไว้นะครับ แล้วก็จิ้มเสร็จก็อายุหนึ่งเดือนนะครับ จากที่จิ้ม ก็แข็งแรงครับ ต้นเฉลี่ยก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับผม ต้นเล็กๆอย่างนี้ก็ประมาณ สิบห้า เซน ส่วนพวกนี้ก็ สิบแปดถึงยี่สิบ เซนนะครับ ที่วัดดูเมื่อวานนี้ก็ใบเหลืองนะครับ คาดว่าปุ๋ยไม่พอนะครับผม เดี๋ยวจะเอาน้ำหมักนะครับ มารดดูว่าใบเขาจะเขียวหรือเปล่านะครับ ส่วนถุงเล็กอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นถุงใหญ่นะครับ มันเล็กเกินไปนะครับผม แล้วพอเวลาเราไม่ได้รดน้ำนี่เหมือนกับใบเขาจะเหี่ยวนะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงครับ ดูครับลำต้น ใบก็จะ เป็นขนนะครับ สากๆหน่อย ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับ การเพาะซิริโคเต้ ครั้งแรกนะครับผม สวยงามครับ ที่เหลือก็ ต้องดูแลให้ เขา ขึ้นให้ได้นะครับ ดูว่าจะเลี้ยงได้ สักกี่ต้นนะครับผม เดี๋ยวก็เอากลับ ไปปลูกที่สวนนะครับ ปีนี้เดี๋ยวจะปลูกสัก สี่ห้าต้นก่อนนะครับ ทดลองดูก่อน ที่เหลือก็จะเลี้ยงไว้นะครับ ก็เอามาให้ รับชมกันนะครับ อัปเดทต้นกล้า หนึ่งเดือนสำหรับซิริโคเต้ครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม Yhong Forlife ครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิตครับผม สวัสดีครับ